สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายว่าทำไมผมถึงทอดไก่มาจากบ้านนะครับผม ที่ผมต้องทอดไก่มาจากบ้านนี่คือ1ผมไม่อยากยกอุปกรณ์พวกเตาทอด ที่บ้านมาตลาด เพราะบางตลาดนี่ที่แคบ และก็ประหยัดเวลาในการทอดที่ตลาดด้วยพอมาถึงตลาดนี่ผมก็เอาสะดุ้งน้ำมันทอดประมาณนาทีหนึ่งนะครับต่อกระทะนะครับ ไก่ก็จะสุกพอดี ปัญหาที่ผมเจอคือลูกค้าผมเยอะนะครับ ถ้าผมเอาเตามาทอดที่ตลาด ผมทอดไม่ทันนะครับ ทอดไม่ทันลูกค้านะครับ เอาลูกค้าไม่ทัน ฉะนั้นผมเลยต้องทำวิธีนี้ครับ แล้วพอมาตลาดนี่ผมใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะครับ พอลูกค้าซื้อไปกินเนี่ยเขาจะไม่หืนน้ำมันนะครับ เพราะผมใช้น้ำมันใหม่ทุกวัน ส่วนน้ำมันที่ทอด จากตลาดเนี่ยเราก็เอาไปทอดต่อที่บ้านได้นะครับ น้ำมันทอดที่บ้านพอมันดำแล้วเนี่ยเราก็เปลี่ยนน้ำมันนะครับผม อย่าไปเสียดายนะครับ เพราะว่าน้ำมันเก่ามันขายได้นะครับ ที่สำคัญเลยคือลูกค้ากินแล้วเขาไม่รู้สึกหืนน้ำมันนะครับ เพราะผมไปเจอบางร้านนี่น้ำมันดำปี้เลยนะครับ ลูกค้าก็ไม่เข้าแล้ว พอกินไปนี่จะรู้สึกได้เลยของกลิ่นหืนของน้ำมันนะครับ คือทำวิธีนี้หลายคนบอกว่าเปลืองน้ำมัน แต่สำหรับผมแล้วผมไม่ได้คิดอย่างนั้นครับผม เราใช้น้ำมันใหม่ทอดลูกค้ากินลูกค้าก็ติดใจ อย่าไปเสียดายครับน้ำมัน เพราะน้ำมันเก่ามันขายได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าเปลืองน้ำมันกับการที่เราเสียลูกค้าเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มกันนะครับ ทำยังไงให้ลูกค้าติดใจในรสชาติแล้วก็คุณภาพของเราก่อนนะครับ เพราะลูกค้าบางคนนี่ก่อนจะซื้อนี่บางคนนี่เขามองมายันกระทะนะครับผมดูน้ำมันเรานะครับ อันนี้ผมไม่มีอะไรมากั้นมาบังกระทะเลยนะครับ ให้ลูกค้าเห็นเลยนะครับว่าใช้น้ำมันใหม่ทุกวันนะครับ ทีนี้ผมก็มีลูกค้าประจำเยอะนะครับผมลูกค้าก็ไว้ใจนะครับ เขาต้องมาซื้อทุกนัดนะครับที่ผมมานะครับ นี่เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับที่ผมทำนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับผม ทอดมาจากบ้านรอบนึงนะครับ แล้วก็ เอามาทอดซ้ำที่ตลาดนะครับ หรือที่ผมเรียกว่าเอามาสะดุ้งน้ำมันครับ ก็มีหลายท่านนะครับถามมาว่าทอดที่บ้านเนี่ยทอดประมาณกี่นาที แต่ละชิ้นส่วนมันทอดใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นปีกวนไก่เนี่ยนะครับ ถ้าทอดให้สุกเลยก็จะใช้เวลาประมาณ10นาทีนะครับ แต่ผมก็จะทอดแค่7นาทีพอ หรือจะทอดให้สุกเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ทอด10นาทีเลยก็ได้นะครับ และอีกวิธีหนึ่งที่ผมทำก็พอไปถึงตลาดแล้วผมจะทอดแบบกองเลยนะครับ ทอดให้กองพะเนินเทินทึกไปเลยนะครับ ลูกค้ามาเห็นก็มันจะได้ดึงดูดลูกค้านะครับ มันจะน่าซื้อนะครับ ถ้าของเยอะนี่มันดูน่ากินน่าซื้อนะครับ แต่ถ้าของน้อยเนี่ยมันดูไม่น่ากินนะครับ ผมจะทอดกองไว้แบบนี้นะครับ เอาแบบพะเนินเทินทึกไปเลยนะครับ เอาแบบเยอะๆไปเลยนะครับ ลูกค้ามองเข้ามาก็ มันก็ดูน่าสนใจนะครับ เนี่ยครับทำวิธีนี้นะครับลูกค้ามาเยอะแค่ไหนก็ทอดทันนะครับผม แต่ถ้าผมยกอุปกรณ์มาทอดที่ตลาดนะครับมาทอดหน้างานเลยนะครับลูกค้าเยอะๆนี่มันทอดไม่ทันนะครับผม เพราะว่าเตาหนึ่งเตาหนึ่งใช้เวลา 10 นาทีหรือ 7 นาทีนะครับ กว่าจะสุกนะครับผม เพราะว่าลูกค้าประจำผมเยอะมากนะครับถ้าเอามาทอดที่ตลาดไม่ทันแน่นอนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็ลองไปทำตามผมดูนะครับผมหรือจะเอาไปทอดที่หน้างานให้สุกเลยก็ได้นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่สนใจเรียนสูตรครับก็ทักแชทเข้ามาครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ